ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับบอสโนตเด้อเจ้าขานะคะนะมือนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดล่าสุดเพิ่นไปเฮ็ดบุญมุเจ้าขาไปบริจาคนะฮะอยู่กับอ่าโรงเรียนคนตาบอดมุเจ้าขานะครับเพิ่นก็ได้พูดถึงกับเกี่ยวกับวัดกับว่าพอหมู่เจ้าพากันไปเฮ็ดบุญแต่อยู่วัดนู่นนี่นั่นนะคะ ไปฟังเพิ่นเว้าเองแต่ถ้าที่สำคัญอีหยังผู้เจ้าฮู้บ่นะคะ <laughs> เพิ่นไปฮอดโตเจ้าหน้าที่แล้วเพิ่นไปถามเจ้าหน้าที่ว่าจังซี่ เป็นยังไงบ้างครับ เจอบอสโนตตัวจริงนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าติดตามบอสโนตตลอดนะเพิ่นก็เลยถามเขาเสยเดว่าเจอบอสโนตตัวจริงหน้าแหล่ไหมว่าซั่น <laughs> เออเขาเจ้าก็สิกล้าเว้าความจริงบ่เออคันแม่นหมู่เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่หมู่เจ้าสิกล้าเว้าความจริงบ่หมู่เจ้าขา <laughs> เจ้าหน้าที่ตอบว่าจั่งใดฮู้บ่ไม่ค่ะ ไม่แล่เลยนะค่ะค่ะค่ะหน้าขาวมากว่าซั่น <laughs> โอ้ยข่อยไปขอเป็นเจ้าหน้าที่ข่อยก็บ่กล้าว่าหน้าแหล่แล้วเนาะเออหน้าแหล่ตัวจริงกว่าเออในกล้องก็แหล่เหมือนกันคนที่สิกล้าว่ามันบ่ <laughs> เขาก็สิหอบเงินหนีซะตัวมันบ่เจ้าขาเออไปฟังกันว่าเพิ่นเว้าหยังเนี่ยเพิ่นเว้าหลายอย่างอยู่เด้อบ่เจ้าขาเออเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านนำบ่ซั่น <laughs>
นี่นะครับที่มาจะทำส่วนมากก็จะเป็น โรงเรียนคนตาบอดนะบอสมันมักมาเห็ดเพราะว่าเลือดตนเพิ่นเลือดตนเด็กน้อย เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องหมอกรวินที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ฟัง เมื่อคืนนั่งถามข่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบอสโน
สวัสดีครับ มาบริจาค
ค่ะเชิญค่ะขออนุญาตนะคะมาที่คุณ
ครับ ผมมาบ่อยไหม
มาบ่อยค่ะ
เห็นไหมมาบ่อยนะถ้ามีโอกาสก็มาตลอดนะ
ค่ะติดตามบอสโนตลอดค่ะ
สวัสดี นี่แหละพี่น้องเห็นจอยคนนี่แหละมันยังไงเห็นว่าไปเขาวัดฟังถ้ามูจอยบริจาคหลายๆเปียง จอคุณอาจเห็นว่าขนาดหอบเงินหนี มัวสีกา
เขามาเป็นลดหย่อนภาษีไหมคะ
ปกติก็ไม่เคยได้ลดนะ บอลโนหน้าแหล่ไหมตัวจริง
ไม่นะคะ
ไม่แหล่จ้ะเห็นไหมคำยืนยันจ้ะลองมาแหล่บางเกี่ยวกับเงินขึ้นเลย นี่เจ้าหน้าที่นะพี่น้อง เจ้าหน้าที่
เอาเป็นคุณหมอกรวินนะคะ
กรวินใช่ครับชื่อกรวิน อันไหนก็ได้ครับเอาเลย